ครับผม วันนี้ก็พาเพิ่นมารถไถเนาะ มาลอง สนใจบ่สนใจอยู่กับท่านลูกค้านี่ครับ มาเอาโซล่าเซลล์ไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ ผมมีหน้าที่พรีเซนต์นะครับ มีหน้าที่อธิบาย ลูกค้าซื้อบ่ซื้อ เป็นหน้าที่ของลูกค้าเนาะ อันนี้ก็เมื่อวานเนี่ยมันตัดไปนะครับ ตัดไปมัน เอิ้นว่าตัดไปแบบบ่ฮู้ตัววิดีโอเนี่ย ผมก็พยายามจ้องอยู่ อันนี้ตอนเช้าบ่ทันได้สตาร์ท เดี๋ยวช่างผมเขาสิไปขับไถให้เบิ่งนะครับ ขับไถให้เบิ่ง บ่ทันได้สตาร์ทหยังนะ เปิดไฟลงไฟเลี้ยวก่อน ติดบ่ เช็คไฟเช็คหยังก่อน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟหน้าพร้อม เปิดไฟหน้าด้วย ไหน ไฟหน้าไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่เลี้ยวซ้าย เบิ่งไฟหลังก็ติดเนาะ กระพริบ เอา เลี้ยวซ้าย ติดเบิด ทีนี้เขาจะทำการไถแล้วสิไถเบิ่ง เมื่อวานน่ะ คลิปไถมันตัดไปนะครับ ผมก็บ่ฮู้ ผมก็มาลงเลย อย่าลืมผาน เพราะว่าช่างบางเทื่อมันก็ลืม อย่าลืมผาน เวลาถอยเวลาหยังต้องยกผานยกหยัง แม่น เพราะว่าช่างก็ออกโซลาร์เซลล์นะครับ ทีเดียวติดเลย แล้วสิไถให้เบิ่งบัดนี้ เมื่อวานเนี่ยคลิปไถมันตัด ดีเบิดนะครับ เบิ่ง เมื่อวานบ่ได้เบิ่ง GTO เดี๋ยวเบิ่ง GTO กัน เอาไปลากดันหญ้า เครื่อง เขาเอิ้นว่าหยัง เครื่องอัดเฟือง ตัดหญ้า ตัดหยังได้นะครับ ไปเฮ็ดโน่นนี่ GTO นี่ครับ มันมีสี่เบอร์ บ่มีเยิ้มนะครับ บ่มีเยิ้มเลย ตัวนี้มันใช้งานอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เบอร์ 3 มั้ง เบอร์ 4 เกียร์ 4 นี่เร็วเลยครับ ไปตัดหญ้าตัดหยังได้เบิด บ่มีเยิ้มแล้วก็พวกอันนี้ผมเฮ็ดใหม่เบิดนี่ รับประกันเลยครับนี่ แน่นตึ๊บ ของแท้เบิด ของคูโบต้าเลย เอา เดี๋ยวค่อยไถให้เบิ่ง เมื่อวานนี่มันตัด คลิปมันตัดนะครับ ผมก็บ่ฮู้ มันไปลงเลย เดี๋ยวเขาไถให้เบิ่ง อันนี้ดินแข็งเลยนะ ผมเหยียบใหม่อย่างดี นี่ไถให้เบิ่ง นาโลมนาตมนี่ลงได้สบาย เพราะไปไถอยู่นาเจ้าของนี่ช่วงน้ำท่วมนะครับ รถใหญ่ลงบ่ได้ครับ จม รถน้อยนี่ลุยเลย ไถของแม่ของหยังพร้อม เบิ่งครับนี่ เอาไปปรับผานเอาแล้วแต่เฮาเสียนี่เอาแล้วแต่มัก ผมมีหน้าที่พรีเซนต์อย่างเดียว เอา ไถเบิ่งหลายๆ เดี๋ยวสิไปเบิ่งคันนี้อีก ออกตัวนี่พุ่งจวกเลยแหละ <coughs> ต้องไปปรับเอา ปรับผานเป็นหยังเอา พ่อให้เพิ่นลองมาผู้ใดครับเป็นนะ ลอง เดี๋ยวไปลองคันนั้น มาดับเครื่องเลย คันนี้ก็ได้ นี่ครับ คันนี้ 40,000 กว่าบาทนะ เฮ็ดอีหยังให้ไหม เดี๋ยวผมสิลองให้เบิ่ง คันลงคันเร่งยังปกติเบิด นี่ครับ แน่นนะ เดี๋ยว มาเกียร์ว่างบ่ ครับ เดี๋ยวต้องเผาหัวก่อนนะนี่ เผาหัวไปด้านซ้ายนะครับ เร่งแค่หน่อย อันนี้เป็นมีผานเกจผานเดินโรตาลงโรตารี่หยังคือเก่าแหละครับนะ เฮ็ดให้เบิ่ง ผานดงผานดันคือเก่า เอาหัวใหม่ นี่ต้องสองเทื่อมั้ง แบตเบิดบ่ นี่แบตเบิดนะครับ นี่บ่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าแฮงที่ลงให้เบิ่งเมื่อวานนี่แหละครับ ตัวนี้ก็ อันนี้รับประกัน มีใบรับประกันเครื่องให้เลย รับประกันการใช้งานนี่ครับ 1 ปีนะ รับประกัน 1 ปี เครื่องนี่ฟิตใหม่ บ่มีเยิ้มมีรั่วเลยแหละ อันนี้เต็มเลย เอา สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์เลย เมื่อวานคลิปตัดนะครับ ผมบ่ฮู้ <coughs> 096-4975827 นะครับ นี่เบอร์โทร แต่ว่าอันนี้มันเสื่อมันหลายปีแล้ว เป็น 7-8 ปีแล้ว พอเสื้อรุ่นใหม่มันสิมีไลน์ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ 0642713876 หรืออาจจะโทรมาสอบถามเบอร์นี้ก่อนก็ได้ อ่ะ ขอบคุณครับผม